อ่าครับวันนี้เราจะ นำ HRV นะครับ ไปเช็คระยะ ครับที่ศูนย์ คลองหลวงนะครับ นะครับจริงๆ HRV เราก็ออกจากศูนย์ธัญบุรีนะครับ ก็ Honda น่าจะสี่ สี่ห้าตัวนะครับ เราก็จะออกจาก ศูนย์ธัญบุรีหมดเลยนะครับ แต่ว่า เวลาเข้าเช็คระยะเนี่ยเราก็จะเข้าสองที่นะครับ ก็คือ ที่ศูนย์ธัญญะและก็ศูนย์คลองหลวง เพราะว่าคลองหลวงก็ใกล้ร้านยานะครับ ก็คือ เอ่อใกล้ร้านเอ่อคลังยาคลองหลวง ซึ่งวันนี้เราจะจะไปขายยาด้วยนะครับเอ่อ เราฝากรถเสร็จเราก็ไปขายยาต่อนะครับ ที่ตลาดคลองหลวงนะครับ นะครับ วันนี้เราก็เช็คที่ หกหมื่น โลนะครับอ่า ตอนนี้ก็เกินมาหน่อยนึงนะครับ เอ่อ HRV นะครับ ระบบเอ่อ sensing นะครับ มันก็ มันก็จะด้อยกว่า Accord นะครับ เพราะว่า Accord เขาจัดเต็มนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ขาดก็คือกล้องรอบคันนะครับ เราไม่มีกล้องหน้านะครับทำให้เวลา เข้าช่องจอดนะว่าเข้าซองเนี่ยก็ มันก็ไม่ได้ช่วยอำนวยความสะดวกเรานะครับ เราก็ต้อง ต้องมองเส้นเอาเองนะครับถ้า Accord นี่มันจะเห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ เราก็ ดูในจออย่างเดียวนะมันมันก็จะจอดได้สมบูรณ์แบบเลยนะครับอ่านี่คือข้อเสียนะครับ ซึ่งรถล้านสองนะครับ จริงๆมันก็ควรจะมีอย่างน้อยเนี่ยกล้องหน้านะครับ เออนี่ Honda ยังกักอยู่นะครับ จริงๆ ควรจะให้เต็มนะครับ นี่เป็นตัวท็อปนะครับ Hybrid Tech นะครับ ซึ่งเป็นตัว RS นะครับ เอ่อตัวนี้ก็ถือว่าวิ่งเยอะนะครับ รถประมาณสัก ปีแปดเดือน ปีเก้าเดือนเองนะครับ เราวิ่งมา ประมาณ หกหมื่นสามพัน แล้วนะครับ นี่ยังไม่ครบสองปีนะครับ เพราะงั้นเฉลี่ยก็ปีหนึ่ง เกือบเกือบ สี่หมื่น โลนะครับ เอ่อ สามหมื่น โลปลายๆก็ถือว่า วิ่งเยอะนะครับ ตัวนี้ปกติ ผมไม่ได้ขับนะครับ ก็จะแฟนขับนะครับ ผมก็ ใช้ใช้ Accord นะครับ นานๆจะใช้ตัวนี้สักทีนะครับ แต่ก็ถือว่าขับดีนะครับ ก็ ก็ข้างในถือว่านิ่มมากนะ นิ่ม นิ่มแบบ เอส ยู วี นะครับ ก็ว่า ยังไงดี นิ่มในแข็งนะครับ แต่ว่าเอ่อ ถ้าเป็น Accord นะครับ ก็จะนิ่มในนิ่ม หมายถึงว่า ข้างในก็นิ่ม ช่วงล่างก็นิ่มนะครับ แต่ว่าตัวนี้เรียกว่าข้างในนิ่ม แต่ว่าช่วงล่างก็ก็ ก็แข็งแบบ เอส ยู วี นะรถมันสูงนะครับ แต่ว่า ผู้หญิงก็บอกเขาชอบนะครับ เขาชอบแบบนี้มากกว่า เขาบอกว่า Accord มันเตี้ยนะครับ เขาบอกเวลาลงขึ้นลงเนี่ยมัน มันลำบากอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เรากำลังฝากรถนะครับ ก็ Honda คือดีอย่างนะครับ เขาก็จะมีเจ้าที่วิ่งออกมารับเลยนะครับ เวลาเราเข้ามานะครับ นี่คือเขาเรียกว่าเชิงรุกนะครับ ก็ทุกสาขาเอ่อจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ บริการข้างในก็จะดีนะครับ ส่วนมากคนก็จะชอบ ชอบมากินนะครับ เด็กๆก็จะชอบเพราะว่าเขาจะมีอาหารหลากหลายนะครับ มีมีทุกอย่างนะครับ อาหารของหวานผลไม้นะครับ ก็ก็ ค่อนข้างครบนะครับ เดี๋ยวเราเข้าข้างในนะ อันนี้เราก็รอ เจ้าที่เราเช็คก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเรียกเรานะครับอ่า เราก็นั่งรอก่อนนะครับ รับรถเรียบร้อยเราก็จะไปทานอาหาร อีกทีนะครับ นี่ใบฝากรถเนาะ ก็ อันนี้ก็คือ เจ็ดพัน กว่าบาท แล้วรอบนี้ หกหมื่น โลนะครับ เราฝากรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปทานอาหารกันนะครับ คนก็ เริ่มมาพอสมควรนะครับเรามาดู ว่าอาหารที่นี่นะครับแตกต่างกับ ธัญบุรียังไงนะครับ ผมว่าที่นี่รู้สึกจะหลากหลายกว่า วันนี้เรามีข้าวต้มอืม โอเคครับ ห้องรับรองนะครับ ที่นั่งข้างนอกเต็มนะครับอืม ที่นั่งนอกเต็มหมดเลยครับ เดี๋ยวเรา ต้องเข้าข้างใน ต้องเข้ามาห้องดูทีวีแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ทานอาหารก่อนครับ เราดูโซนเด็กๆครับ เด็กก็มีของเล่นนะครับ เด็กก็จะชอบมา เล่น มีห้องสำหรับเล่นนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโชว์รูมกันครับ อ่ะเรามาดูครับวันนี้ว่ามีรถอะไรโชว์บ้างนะครับ ที่เห็นตอนนี้ก็เป็น ซี อาร์ วี ตัวใหม่นะครับอ่ะ เรามาดูกันว่า ตัวใหม่เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อ่าอันนี้ได้ล้อ ได้ล้อสิบแปดนะครับได้ล้อสิบแปดนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องไฮบริดนะครับ เครื่อง สองพัน นะครับไฮบริด สองพัน นะครับอ่ะเรามาดูว่ามีกล้องหน้าป่ะ สำคัญนะครับ มีกล้องหน้าแสดงว่ามีกล้องรอบคันนะครับ อ่านี่มีกล้องหน้าแสดงว่ามีกล้องรอบคันนะครับมีเรดาร์ นะครับเพื่อกะระยะเอ่อรถคันหน้านะครับอ่า เช็คระยะรถรถคันหน้านะครับแล้วก็ อ่ะเรามาดูข้างในนะครับราคานะครับราคา ราคาล้านห้า ล้านหกใกล้ๆล้านหกครับตัวนี้น่าจะเป็น ตัวรองนะครับตัวรอง อืม มาดูข้างในนะครับอันนี้มีซันรูฟมีตัวเปิดซันรูฟอ่านะครับ นี่เปิดซันรูฟได้นะครับอ่ะ มี wireless charge นะครับโอ้ นะครับอ่ามีตัว ขับอัตโนมัติอัตโนมัตินะครับขับอัตโนมัตินะครับมีกะระยะ กะระยะนะครับ keep lane นะครับให้รถอยู่ในเลน กันหลับในนะครับแล้วก็นี่ ตั้งความเร็วครับเนี่ย เพราะงั้นก็คือขับ ความเร็วอัตโนมัติได้นะครับตัวนี้ ก็ถือว่า Honda ให้มาดีนะครับ ถือว่าให้มาดีตัวนี้ อ่านะครับ อ่ะเรามาดูต่อนะครับ มีอันไหนอีกน่าสนใจนะครับ อ่าก็มี ซี อาร์ วี อีกตัวนะครับตัวนี้อ่ะเรามาดู ว่าเป็น ตัวไหนเอ่ย เรามาดู อันนี้ไฮบริดเครื่อง สองพัน เหมือนกันนะครับ เอ่อได้ล้อ สิบเก้า มา โอ้มีใหญ่นะน่าได้เป็นตัวท็อปนะครับได้ ล้อ สิบเก้า มาด้วยนะครับอ่าเพราะงั้น กล้องรอบคันมีแน่นอนนะครับอ่า RS เอ่อนี่ตัวท็อปนั่นแหละเป็น RS นะครับ อ่าเรามีกล้องกล้องหน้าแล้วมีเรดาร์ข้างบนนะครับอ่ะ อ่าเรามาดูราคาโอ้ราคา ล้านเจ็ดนะครับล้านเจ็ดก็ตัวท็อปนะครับตัวนี้อ่า อันนี้เป็นกี่ที่นั่งเลย เรามาดูข้างหลัง ตัวนี้น่าจะเตะอัตโนมัติอ๋อ จะเป็นห้าที่นั่งนะครับจะเป็นห้าที่นั่งอยู่โอเคครับ เรากดนี่ได้นะครับอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ เตะได้ไหมเนี่ย เรามาดูข้างในนะครับมาดูข้างใน นี่จอ จอสวยนะครับอ่า ก็ wireless charge มีครบนะครับอ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ระบบ ช่วยการขับอัตโนมัตินะ Radar Sensing ในกะระยะนะครับ Keep Lane นะครับ ตัวนี้ก็ สามารถเร่งความเร็วนะครับตั้งอัตโนมัติได้นะครับ ก็ถือว่า อ่าซันรูฟนะครับนี่นี่มีซันรูฟนะครับเปิดได้ นะครับก็ ดูก็สมราคาอยู่นะครับสมราคาอยู่ นะครับ อ่ะโอเคครับ